ช่องยูทูบนายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม่องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆ คลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงงัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ มีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15 บาท ติดต่อเบอร์โทร 0644867066 ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
แต่มีรถคันเดียว
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับนายต้นกล้าสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มีโอกาสเปิดวัวแม่สาวนะครับพี่น้องครับ สาวพร้อมผสมนะครับ ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวควายนะครับ แล้วก็เกษตรกรผู้ฮักงัวควายนะครับ สุผู้สุคนครับ มื้อนี้เป็นสาวนะครับ สาวน้อยพร้อมผสมครับพี่น้องครับ สาวน้อยพร้อมผสมนะครับ ตัวนี้เป็นวัวแดงนะครับ แดงโบ๊ทครบเครื่องครับ พันธุกรรมดี น่าพัฒนามากนะครับ น่าพัฒนามาก เอาไปบ่เกิน 2 ถึง 3 เดือนครับพี่น้องครับ หรือว่าเอาไปอาจจะขึ้นเลยก็ได้นะครับ <laughs> นะครับ มีแววแล้วนะครับ ตัวนี้ แข้งขาโบดครับ แข้งขาโบด ใบหูโบด เครื่องโบดนะครับ ลึงโบดนะครับ กกหางใหญ่ครับพี่น้องครับ เนี่ย พันธุกรรมดีบ่ครับ กกหางใหญ่นะครับ ฉิมโบดนะครับ ฉิมใหญ่ดีนะครับ บั้นท้ายติดโบดครับ โบดแบบจัดเลยนะครับ บ่แม่นโบดธรรมดานะครับ บ่แม่นโบดพอติดเล็บน้อยๆ ก็ว่าโบดนะครับ แต่ว่านี่โบดจัดนะครับ ใบหน้าโบดคือกันครับพี่น้องครับ วัวสาวพร้อมผสมนะครับ เปิดในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องครับ เปิดในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ อยากให้เกษตรกรเฮานี่ได้ของดีของงามไปไว้ในคอกครับ เนี่ยลึงงามครับพี่น้องครับ ลึงตั้งแต่ปากฮอดนมคักเลยครับ สวยบ่ครับ ลำเนื้อลำโตยาว กล้ามเนื้อลึกพอสมควรครับ หนังหนาสายใหญ่นะครับ สาวมีอนาคตไกลเลยครับตัวนี้ครับ เอาไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆ นะครับ พ่อพันธุ์เลือดร้อย ก็มีโอกาสพุ่งนะครับ ผมว่าราคานะครับ โคนหางใหญ่ดีบ่ครับพี่น้องครับ เนี่ย ฉิมโบดนะครับ เอาพี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ 4867066 นะครับ 0644867066 เรามีบริการรับส่งนะครับ รับส่งพี่น้องทั่วไทยฮอดคอกครับพี่น้องครับ บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ15บาทครับพี่น้องครับ บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ15บาทนะครับ สนอกสนใจรีบโทรครับ ดูให้ชอบนะครับ เบิ่งให้มัก มักแล้วฟ้าวนะครับ เดี๋ยวสิบ่ทันนะครับ เสียดายนำนะครับ เสียดายทีหลังนะครับ 0644867066 นะครับ 0644867066 นะครับ เรามีบริการรับส่งพี่น้องทั่วไทยนะครับ พี่น้องเอาไปก็ใส่หัวอาหารนะครับ ใส่ฮำนะครับ ใส่ดร.ข้าวนะครับ บ่เกินเดือนถึง2เดือนนะครับ เป็นสัตว์แล้ว เพราะว่ามันเต็มที่แล้วนะครับ เต็มสัตว์แล้ว อยู่ที่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นผสมบ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ท้องว่างนะครับพี่น้องครับ เนี่ยส่วนสูง140บวกแน่นอนครับพี่น้องครับ โครงสร้างใหญ่ กล้ามเนื้อดีครับ เนี่ยลึงงามนะครับ หนังหนาสายใหญ่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ตะนอกตั้งตรงนะครับ เขาพอสังหลางนะครับพี่น้องครับ เขาบ่ยาวแห้งนะครับ หนังหนาสายใหญ่ครับ ความสำคัญครับ เนี่ยโบดครบเครื่อง โบดจัดจ้านเลยนะครับ ตัวนี้ลำเนื้อลำโตยาวนะครับ แผ่นหลังกว้างนะครับ งามบ่ครับพี่น้องครับ เอาสนอกสนใจรีบโทรมาครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับ เนี่ยใบหน้าติดโบสครับพี่น้องครับ ใบหูโบสชัดเจนนะครับ เนี่ยลำเนื้อลำโตดีครับ ลำเนื้อลำโตดีครับ เนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่อยากให้เกษตรกรได้ของดีไปไว้ในคอกครับพี่น้องครับ ผสมใส่พอดีๆนะครับบ่ว่าสิเป็น Super X นะครับบ่ว่าสิเป็น Red Chip นะครับ CY แล้วแต่พี่น้องมักครับ KF31 KF68 ได้ทั้งหมดครับพี่น้องครับ ตอนนี้นายต้นกล้ารับผสมเทียมนะครับพี่น้องครับรับผสมเทียมราคาเกษตรกรนะครับ ราคาเกษตรกรเน้นย้ำครับพี่น้องครับ ทั่วอาณาจักรนะครับ เนี่ย ต้องการน้ำเชื้อดีๆนะครับ นายต้นกล้าต้องการมาสานต่อให้เกษตรกรได้ใช้น้ำเชื้อดีๆนะครับ ในราคามิตรภาพนะครับพี่น้องครับ ในราคามิตรภาพครับ เอารีบโทรให้ท่านเด้อพี่น้องเด้อ 0644867066 นะครับ 0644867066 นะครับ อยากได้ของดีฝากโทรมาครับ โบทครบเครื่องนะครับ โบทครบเครื่องแล้วก็เป็นโบทจัดจ้านนะครับ โบทชัดเจนเลยนะครับ ใบหน้าติดโบทนำคือกันครับ กินง่ายเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ อยากได้ฝากโทรเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ฝากโทรนะครับ เดี๋ยวจะสายไปเกินไปนะครับ มันสิบ่ทันเขานะครับย้ำเบอร์โทรก่อนจบคลิปเด้อพี่น้อง 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 พี่น้องซื้อไปแล้วก็มั่วขึ้นก็โทรหานายต้นกล้าได้ครับ มาผสมมวยแน่นะครับ ยินดีครับ ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ในราคามิตรภาพนะครับพี่น้องครับ ในราคามิตรภาพแน่นอนนะครับ นี่ งามบ่ครับถ้างามฝากโทรเด้อครับเด้อบ่ทันเด้นะครับ เอาฝากไปถึงเกษตรกรทุกคนนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับงัวบ่เป็นสัดก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอพี่น้องครับดรคาวนะครับงัวเป็นสัดแล้วผสมท้องแล้วย่านแท้งนะครับย่านหลุดก็เอาดรคาวไปให้กินอีกครับพี่น้องครับพอท้องแล้วออกลูกงัวบ่มีน้ำนมก็เอาดรคาวไปให้กินครับบัดนี้พอมีงัวพ่อพันธุ์นะครับหรือแล่นเซิงน้ำเชื้อบ่แข็งแรงนะครับถ้าอยากโป่งเดียวติดก็เอาดรข้าวไปกินครับพี่น้องครับสามารถติดต่อมาหานายต้นกล้าได้ครับ 0644867066 นะครับเรามีบริการรับส่งขนย้ายวัวทั่วไทยนะครับพี่น้องครับเนี่ยครับต้นกล้าผ่านไปก็สามารถติดไปให้ได้ครับพี่น้องสนอกสนใจงัวตัวนี้ก็โทรมาสอบถามได้ครับ 0644867066 ครับ 0644867066 เรามีบริการรับส่งทั่วไทยบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ15บาทสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรอำลาพาจากพี่จากน้อง สวัสดีครับ